สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเป็นเทคนิคนะ เล็กๆเลย เป็นเคล็ดที่จะเรียกว่าเคล็ดไม่ลับก็ได้ แต่หลายๆคนนั้นนะมองข้ามไป ผมว่ามันแบบช่วยให้นักสู้ทุกคนอ่ะพัฒนาได้อย่างก้าวกระโดดเลยก็ว่าได้ ถ้าเกิดว่าเอาสิ่งนี้มาให้ความสำคัญกับมัน ฟังแล้วอยากรู้แล้วสิว่าสิ่งนี้คืออะไร จริงๆมันไม่มีอะไรเลย ผมจะบอกให้มันก็คือการ ถ่ายคลิปตัวเองเวลาซ้อม การถ่ายคลิปตัวเองเวลาซ้อมนั้นทำไมถึงสำคัญมากนะ เพราะว่าผมเชื่อนะว่าหลายๆคนน่ะเวลาซ้อมอ่ะไม่เคยถ่ายคลิป ไม่ได้ถ่ายคลิปเลย เวลาเราต่อยเราก็จะคิดว่ามันถูกแล้ว คือเราต่อยเต็มที่แล้วเรารู้อย่างนั้นเราทำได้เท่านั้น เราก็จะคิดว่าแบบนั้นอ่ะมันถูกต้องแล้วมันก็ ค่อนข้างที่จะ perfect ในระดับหนึ่งแล้ว แต่ในความเป็นจริงอ่ะถ้าหากว่าเราถ่ายคลิปเราดูอ่ะเราจะเห็นฟอร์มทุกอย่างเลย มันเป็นลักษณะเหมือนมุมมองของบุคคลที่สามนะ ก็เหมือนกับว่าทำไมอ่ะเวลาเราไปต่อยทำไมเราต้องมีโค้ช บางทีโค้ชอาจจะไม่ได้เก่งกว่าเราก็ได้ แต่ว่าโค้ชนั้นอาจจะเห็นในมุมบางมุมอ่ะ มุมกว้างมุมไกลที่เรามองไม่เห็น แล้วก็สามารถที่จะ วิเคราะห์สถานการณ์ได้ มันก็เหมือนกันเลยหลักการเดียวกันเลย เวลาเราดูคลิปของตัวเราเองนั่นน่ะ แม้ว่าเราจะชกลมธรรมดาก็ได้ เราก็จะเห็นฟอร์มว่า สเต็ปขาเราเป็นไง footwork เราเป็นยังไง หมัดเราเป็นยังไง ลักษณะตัว ฟอร์มสวยไหมอะไรอย่างนี้ เราก็จะค่อยๆปรับปรุงนะ ฟอร์มนั้นน่ะให้มันดียิ่งขึ้น แล้วก็ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนอาจจะพัฒนาฟอร์มได้ เวลาเรา ซ้อมใน part อื่นๆอย่างเช่นการปล้ำการนอน มันก็ช่วยให้เราเห็นจุดอ่อนของเราหลายๆอย่าง แล้วก็จุดแข็งของเรา สิ่งที่เราควรจะปรับปรุงว่าณจุดนี้ สมมุติว่าเราเข้าคู่กับคู่ต่อสู้จุดนี้ เราควรที่จะทำยังไงอะไรอย่างนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือในการ sparring นั้นน่ะ การถ่ายคลิปไว้ยังไง ทุกคนอันเนี้ยผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยถ่ายแล้วแหละ มันก็ช่วยให้เราเห็นจุดอ่อนของเรานะ แล้วก็ จุดที่เราควรจะพัฒนาเมื่อคู่ต่อสู้ออกอาวุธมาเรารับได้ไหมเราป้องกันได้ไหม จังหวะนี้เราควรทำยังไง บางทีในเวลาที่เราจังหวะที่เราอยู่ในตอนถ่ายคลิปนั่นน่ะเราอาจจะไม่ได้คิดว่าต้องทำอย่างนี้ แต่เมื่อเรามาดูในภายหลังเราอาจจะเห็นว่า ณ เวลานี้นะตอนนี้นะ ถ้าเราใส่ท่านี้ มันน่าจะได้ผลมีประสิทธิภาพมากกว่า ก็เอาคลิปของตัวเองนะครับ มาวิเคราะห์จุดดีจุดด้อยนะ แล้วก็พัฒนาจุดด้อยนั้นน่ะให้มันดียิ่งขึ้น แล้วก็แก้ไขมันนะ ผมรับรองเลยว่ามันจะช่วยคุณคุณได้แบบมากๆเลย เอาไปลองทำกันดูนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชม สวัสดีครับ